ăn cửa vôi vì nhé nhìn nhá nhìn nhiều ít ngày yếu nó đã coi đưa tay coi bay, yeah. เห็นแล้วเนาะือาเป็นมือที่ซองแล้วพี่น้อยเนาะดำเนินการบุกเบิกที่ดินแปลงใหม่สำหรับทั้งน้องไม้และกกาน้องทายพร้อมครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามาพบมาเจอกันอีกคือเกาเด้อพี่น้องเนาะแดดแน่จากน้อยมือนี้กับพี่น้องเนาะเห็ดวิเห็ดงานกับลาบลื่นอยู่ได้แบบนี้พี่น้องเนาะแต่ว่าภาพปวดตกมือนี่โว้ยยากเลยพี่น้อยเนาะตกยังบ่พอถนนทางกับเปียกเปื้อนอีกนาะพี่น้องเนาะ กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะคือเก่าคือดืมพี่น้องเนาะมาอัปเดตถาำไทยเบิ้งน้ากันอีกเนาะเขตของทางน้องไม้น้องไทยพี่น้องเนาะโอ้แดดแท้เลยสมบูรก่นพี่น้อยป้าเราแสบบีบีเลยนี่ะเนาะกับเรื่องปั๊บหนาดินนี่เฮาเคียตัวนี้ก่อนพี่น้องสำหรับทางกุกไม้กุ๊กตอกตัวที่ว่านี่ตัดออกให้เบิดก่อนแล้วจัง อ่าปั๊บนาดินลงเนาะเอาลงแบบใดกับพี่น้อยเอ้าเดี๋ยวพูดคุยน้ำกานเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังบุกเบิกอยู่ตัดไม้ตัดจะติ่งอยู่ตอนนี้เนาะเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องกูไะเดดฮอนเอาโอ้อ้าไปทีมงานเท่ากันตุ่มโฮมกันคือเก่ามันนี่กับพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกายขู่หลายคนหลายคนกันหลายว่าเบิ่งน้ำกันอือ

ซอยเต็มที่เลยหนองน้ำออเฮ้ยโอ้เอาจนดอกแค่ป้าดอกแค่ป้านี่นะที่เขากินหลอกเด้อยอะแยะเอ

เราก็ตัดไม่เ <thôi> ป <tekrar. S 3> ็น <grateful> มะเนาะม่เข่า <defense> เ <Overwatch> ้าบม่บมีเลกสี่สี่บอเรียบร้อยบม่เสบาทเจ้าทีจ้ทนเนาะเจ้าทีเจ้าทางเจ้าทีเจ้าทันเจ้าทีเจ้าทานเออคนให้เช่เลยบ้าอใ้เขาเคียดกันแท้เลยจัักเวิดบุตรวิทกินนี่พี่เราไหมคิดว่าโ่ได้ไวขนาดนี้ คนใหม่มันเยืนไม่โผล่เผยก็ได้อ่าเด้งเด้งน้ำรดแบบบุดวิทยอืมรอดเด้งเอ้ยทำมันบดจังไงฮะบัวนันี่จักจักต้องสอนนั่นนี่นะจักพงนี่อยู่ใจกันต้องเป็นเฉพาะพวกมันว่าเพิ่นมักสมมักแปลงเน่ได้อยู่พี่เนาะแต่ว่าป้าเขาเยยเนาะต้องกเนี

เหาเสือนคัวเราอเห็ดเสาแข่งกู่ได้ใหม่นี่กัเนาะโอ้ได้ไมตัวนี้เลยเป็ดเยี่ยมอยูเามใกล้้ี่้วเห็ดเสาือนคัวเราโอ้น้องน้ำหักแล้วดีเนาะยังมีเสาือนอยู่เนาะอันมีเสาของอันนี้อยู่ผ้าออกเป็นซีเรียมฮะหมดบาที่เรา่ได้ื้อนี่ก็ไป็ง่ายบบโนแดง Đấy Buông con Màu Màu à, à, đen con Chắc cả nó Đen Đen Đó à, à, à. มาบอกเอ,อก่อไปอะไรพูดบอถ้าเดี๋ยวไปซื้อน,น้ำก็ได้เอาเนาะไปหันค้าเน,นา,า,าะมาก็ได้เออ,เ,อ,อ,อเดี๋ยวให้เพิ่นพอรลอตัดหันก่อนไปซื้อน,น้ำก่อนไปเอา,าไปหันค้าพวกละ,ะซื้อน,น้ำสปอนเซอร์มาให้พ่อเจ้าก่อน บ่บ่ได้ซื้อมากินนี่พี่น้องมาแต่หาหน่อ<ด>ไม้โดยหลายๆบ่ <c oughs> พอกินใ hey ห้ละว่ากินอือๆเอ้ายังว่ากันซะเนาะต้มบ่ลูกโดยแม่เฮาแกงแม่แ<ด>เฮาาต้มาแลแซ่บเนาะแกงนกระเพาะได้กินหลายปิดเปิดอยู่บ่หั่นนี่เจ้าย่างมากินนี่เปิดอยู่เปิดอยู่บ่โดย เดี๋ยวเวศซือนามก่อนเ <c oughs> จ้าไปน้ำกันจกคนไปหาน้องไหมไปสองสองคนโดยกับใครลูกไปกับเพื่อนป้าขอเองอ๋อไป,ปกับพี่น้องป้าโดยอ๋อพีข่ข้าพุ่งรัวแม่เขายังต้มโมเสียงกลับบ้านเมื่อนี่้วลูกเด้อเดี๋ยววันยันบาบอนนั้น โดยกับชงแรงๆพอ่นล่ะเอบึงเวียงนํานี่ก่อนบบ้านก่อนจัก2มื้อ3มื้อโอ้ยยังพาให้เลย่าบ่บ่เป็นยังอ่าเฮ้ยปิดบด่เปิดฮะเปิดมุกี้นี่่นั่นเขาปิดแล้วมกี้นี่เขาเปิดดิแน่บดปิดแล้ว่บดนี่้านนันก็ปิดเนาะโดยอ่าปิด2้านเั่นคานี่มี2้านบ่โดยมีแต่2้านปิดซําเนาะโดย ีบริกนช้ำมันภาษาวกับ <laughs> เดี๋ยวไปิ่นในรถก็มียังอย่น่องเนาะอ๋นนอบริกินน้ำซับนะ <c oughs> กินละบ่เขา้ากินแล้วอันชบไปนยังมันถือยังถืงอน้ำามึกมูงน้ำยัง,ง,ยงกาะ Nam mong muốn Giàng nam mong muốn nam mong muốn đôi, ông nam mong muốn có mì bò, bò. Mì mong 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 bò mong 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 น้องงพี่น้องบุ๊มบิ๊มหนามจับกหี่ใไปซื้อบานนี้เนาะอืออ๋อโอเคใครไปก่อ,น,น,อ,อน,นลูกอะ่ะเอานุ่มนี่ก็ได้อะ่ะโดยบันมีแหงมึงเด้อไปเดี๋ยวจงให้อันไผ่ขี่รถจักรเ้าขี่รถจักรมาบอ้โดยฮะจะขี่รถจักรมาวะโดยรถจิ๋งหางก็ได้ หรือว so ่านั่นเจ้าไปบ้านซะแล้วน uh> ี่ได้อยู่บ่เขาบ่เคยซื้อบ้านซะแล้วบ่เคยไปบ่ไปซื้ออยู่ชแยชายสวนลายไปซื้ออยู่บ้านล้งไปบ้านลงบ่ไปซื้ออยู่บ้านซะแล้วนี่มันใกล้เออไหมคไปบ่เขาบ่เคยไปเรียว่าบ้านดงเนี่ยมันไกลเพราะใช่เขาบ่เคยไปบ้านซะแล้วเขาบ่เคยซื้อเออเขางยาหักไปบ่ใช่ ไปบ่หรอวะเฉียงเงินให้ไปอ่ะคอยเล่อคอยไปคอยมาเด้อโดูบ uh, ่เอาดูว่าถ้าซื้อน eh, so BE so ้ำสปอนเอาเต้สปอนเซอร์ก็ได้เด้อเอามาจะเอ่อหาหกเจ็ดฟองก็ได้ดูครัเอาดูอ่ะซื้อทำยังสปอนเซอร์สปอนเซอร์เอาผูู้่เลยมู่ยีหรอกไปบอกคนว่าเอาสปอนเซอร์อถูกเด้อ เอาสปอนเซอร์จ๊สีหาหุป้องมาแจกกันกินอยู่นี่เด้อเด้อไปดูไปคอยเด้อคอยไปคอยมาเด้อใส่รถเจ้าอันนี้บอเจ้าขับนะเออเอาเอาเนาะดีแต่ว่าทางนอกเพิ่งขี่รถอันนี้อยู่คอยเด้อดูเด้อคอยไปคอยมาได้เบิ่งได้เบิ่งรถได้ อาซื้ออยู่ฮ้านั่นอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่สายมือเด้ดอฮัลโหลอาซื้อ,อยังไงละให้ลงพายไปด้วกันไปคนเดียวเพราะอะไรป๋อด้วยให้ลงทายไปกันอกัไปใสเ่เพื่อนน้องมากก็ได้เาซื้อน้ำพี่นนอยเนาะกับวิวยืนนี่แหละพี่น้อยบริกรพนันหลอกเลื่อยบ้านสเสลี่ยวขึ้นไปนี่แหละปั๊มน้ำมัน อาเนาะไปไปน้ำกันสองคนหลดนุดเราก่อาเนาะโทษด,ดีรออยู่สซีซืออยู่ห้านนี่แลหละห้านเราอันนี้ไปเนาอ,อะจะไปหาน้องไม้ก็ขี่รถคันนี้บ่ดูอ๋ออ้าไปเฮ็ด <laughs> hết ít ngay yếu nó no. đã coi đó hôm coi bay yep. <laughs> nó no, no, mà to cần thắng này ít やらは。I

ไม่นี่นี่เอาไปเฮิตยังเนได้นี่สมมุนไปก็ปลูกนี่แหละสบายโอ้เฮากระตัดสูงๆหน่อยกระปลูกอืมนั้นไว่ล้ามขึ้นเนาะดูไม่นี่เฮ็ดเลยฮิตยังเน่เนาะเสานี่ได้บ่ไม่นี่เชาว์อีห่างกับเขาฮะเชานี่ได้บ่นี่เชาว์โค้เชาจะเขาจะได้โบเช่าใหม่ตัวนี้

เอาไว้เห็ดเสาก็ได้อยู่นี่มันนี้อยู่เยอะนเอาอัตห้งูดเดหดงอมีมีใครมาจ้งอ่ะนอนี้มีโมอมีมั้อย่างมาอ้ำอ้อ้มันบริยายนมัง่ายประตูง่ายโอไม่เนื้อแข็งไม่เนื้อแข็งลองไม่บกนะนี่คัน่ะ โอ้คุณจะไปเผาถ่านที่ิขา้นะักไหมไมเมื่อเผาถ่านโอ้คยเผาได้ในบ้านเรา็ได้น,แ,นแข็งตัดตอนตอนเลาเนาะพอ,อ,อ,อดีเบกไม่สองซี่คห้องโอ้อหนองน้ำยังตีเหนเขาโฮมเขาโ่มแดดว๊บห Okay này. No. Mì, mm. đây mì, này nó no. oh, lái này à, thân nè cả mi, thân nè cả mi thân thân đây của mi đi đây cha bên như bò nào, bên nga <laughs> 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 <laughs>

เราไปซื้ออยู่ส่ยแล้วไปซื้ออยู่ห้างมีจะห้างก็ปิดได้ปิดยันไปซื้อพุ่นไปจากบ้านสกีพุ่นจากเออแล้วสกีพีนหมดแล้วเอ้าเข่าโฮมก่อนเข่าโฮมก่อนจบไปอีกยหนึ่งเนาะอันนี้เด้จากกูหวดนี่เด้บ่อลงบ่อบ่อแล้วให้แบบตอนงาจะซื้อนะ บ่เลยบ่ได้หยังแต่ว่ามันอยู่ปลูกไม้ใหญ่ใกล้เฮือนใกล้ชานแม่บ่บ่นั่นยันถถามเจ้าของดินก่อนสิถามบ่เฮาก็ตอนเอาเนาะตอนเอาแล้วจังดีแล้วตอนเอาก็ปลูกตอนก่อนนั่นมาขึ้นมาแล้วก็กินลูกเ่าตัดออกพอได้เงาตั้งบ่ดก็ตัดตอนเอาก็ตอนในน้ําาก็ได้อือเอบักจินได้เอานมา่อเนาะเดี๋ยวฮอด hoàn đều đẹp cái bìa hưa lại khai à, nam còn, kính nam, kính này khay nhỏi, à, mà lên, mà lên, nam con kỉ nam kỉ này con để trang búp to, ào ma con chết, ào เอาแบ่งกันแบ่งกันพี่ละยายรถยายรถเจ้าเกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวจัง่ตกันเฮาเพื่อพลังก่อนพูดละมากินรถจุ่เจ้าเจ้บริสุทธ์บ่บ่หนะเจ้าบริสุทธ์บ่บ่

ลาเล่นมมดแรงอยู่แน่นกัน,น,น,กนเอ้าโอเคเด้พี่น้องเด้อเนะอาะเดี๋ยวติดตามบนน้องกันอีกเนะาะคลิปนี้ลาพี่ลน้องไปก่อนเนาะล่มลงไปสองต้นปางง้างพี่น้องโอ้ยแปลนบาทนีเนาะเอาเดี๋ยวเราจังมาต่อกันบัน,นี้พี่น้องสำหรับทงางเรื่องเล่าสำหรับวงวัชจจประพนาดินแบบใดเนาะเดี๋ยวถามทางพ่อน้อ,นองไม้ในพี่ๆต่อไปเนาะเอาเดี๋ยวคลิปนี้ไม่บายได้พี่น้องเด้อสวัสดี